นี่ดอกดีเนี่ยสวย
เนี่ย มาดูน้องหลง ลงที่สอง ปลูกไวเฮา ใบเบยไม่เสีย
ที่ของลงทั้งหมดกี่ซองครับเนี่ย
สองนี่นะสอง
สอง
สองซองก็จุดเด่น
โปรตี
ที่ผมเห็นเนี่ยปกติหน้าร้อนเนี่ยพันธุ์อื่นเขาจะ หน้าไม่สวยใช่ไหมผมเป็นโร
อ่า
นั่นมันสวย
คแล้วก็ไม่สามารถตัดไข่ได้
อ่า ใช่
แล้วก็ ลักษณะใบก็ไม่ค่อยเป็นโรคเลย เรื่องหนึ่งแล้วได้ความแข็งแรงแล้วก็สองหน้าก็สวยด้วยไม่เป็นโรคง่ายครับผม
นี่ครับ
ปลูกหน้าร้อนยังไงก็ได้ขายชัวร์พันธุ์นี้ไว้เฮาของนามดาลี
น้องเอส เซลล์บริษัทนำนารีมาดูถึงที่เลยครับไม่ต้องกลัวครับจุดน้องก็จะวิ่งตลาดแตงครับแตงกวาแตงร้านแล้วก็พริกเพลิกฮะ
นี่ดูนี่
น้องเอสนำดารีฮะนี่ มาดูถึงที่เลยฮะ
นี่เว้นปันตัด ตัดทุกวันนี่
นี่ครับ
ถ้าไม่มีนะดอก
นี่ครับดอกใบเบยไม่เป็นอะไรแล้วครับเอสเอ้ยโพดขายเถอะ
ครับผม
หน้าร้อนเนี่ยเทวดาเลย นี่ครับ
ถ้าหน้าร้อนมา
โอ้โห
ต้อง
หน้าร้อนนี่สวยจัดเลยไม่มีเสียเลยครับเนี่ย ดอกยังกับเทวดาเลย โอ้โหนี่ โอ้
นี่ก็จะเล็ม นี่ตัดไป บางชุดแล้ว
นี่ครับ นี่หน้าร้อนนะครับนี่ เป๊ะๆเลยฮะ นี่ครับสวยจัดเลยครับไวเฮาส์495พันหน้าร้อนครับหน้าหนาวปลูกไม่ได้ครับหน้าหนาวนี่เน่าเลยฮะแต่หน้าร้อนนี่พันดั้งเดิมของเขาเลยฮะจริงๆแล้วพันนี้เป็นพันหน้าร้อนฮะแต่วันนั้นมาลองหน้าหนาวไม่ผ่านหน้าหนาวฮะหน้าร้อนนี่ของเขาเลยฮะ รดน้ำหน้าร้อนเลดนี่ไม่ต้องกลัวครับ ไม่มีหน้าจุดดำ นะฮะหน้าด้านข้างข้างๆไม่มีเน่าเลยฮะ พันธุ์สายพันธุ์ใหม่ของน้ำดารีครับ ทนร้อนจริงๆฮะ ดอกสวยทุกตัวทุกจุดเลย นะฮะ ปุ๋ยก็ขุนศึกครับ24 3 24กับ30 00นะฮะ ส่วนยาก็เป็นชุดฮอร์โมนชุดน้ำ มาปุ๋ยปลาหมักฮะ นี่ฮะโอ้โห สวยมากเลยครับ
มานี่
โอ้โห ไม่มีที่ติเลยฮะ
เออตัดแดง
โอ้ หลงเอ้ยตอนนี้มันจะไม่ค้าชอบสิดอกใหญ่เนี่ย
เออ
ว่าแล้วหน้าร้อนเนี่ย
เขาหาดอกใหญ่
นี่ปุ๋ยใส่ตัว17กับ33 30โอ้ว่าแล้ว
ใช่ใช่ 17 30ได้
ใหญ่ต่างกันนะใหญ่ต่างจากไม่ใส่นะ
นี่ นี่เดี๋ยวผมกำลังนี่ผมกำลังไล่ไป17 30 แล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นสูตร
ใช่ 24 เด้อ
24
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็
24ใส่4 30
34 30มันก็จะเป็นชุดของมัน
เป็นช่วงมันเนี่ยตอนดอกใส่ตัว17กับ33 30เนี่ยดอกต่างจากตรงนู้นเลย แล้วลงต้องจับดูหนักมาไหม
อันนู้นไม่ค่อยหนักอันนี้จะหนัก
หนักใช่
น้ำหนักมันจะได้นิดนึง
ปุ๋ย 33 30อ่ะตัวท้ายหนักกับ17อ่ะ
มันซีแถว
4แถว
เดี๋ยวผมยัดเองนะ ยัดเองอ่ะก็ได้อยู่ประมาณ14 32 12 13หัว
โอ้ตรงนี้
13 14หัวมัน
จำดารีไวเฮาแจ้งเกิดกับที่โคสนันครับ จริงๆเลยหน้าร้อนเพราะไม่มีใครปลูกโฆษณาก็จะปลูกหน้านี้หน้าเดียว
ใช่
ถ้าไม่พันธุ์ไหนไม่เกิดคือดับเลย
หน้าร้อนมันจะทำยากกว่าหน้าหนาว
ทำยาก
ใช่
นั่น
ถ้าพันธุ์ไม่ทนร้อนจริงนะ
ใช่ใช่
มันจะหน้าม้าหน้าแดงหน้าม่วงขนแล้วก็เน่าหมด
ก็มัน
ผมจำได้ว่าของรถถังมันหน้านี้มันจะเป็นผ้าขนหนูใช่ไหม
ใช่
ผ้าขนหนู
เออเออ
นะคุณหนูนกถังไม่ค่อยมีคนเลย
เออไม่ค่อย
คือดอกมันสวยทีแรกต้นมันสวยนะแล้วก็ดู ปลายปุ๊บใบยอดมันดอกมันออกมามันจะเป็นขน
อืมเออที่เขาเรียกว่าผ้าขนหนูผมจำได้อยู่เขาเคยพูดกันรถถังเป็นผ้าขนหนูหน้าร้อน
เออ
อันนี้ไม่เป็นเนาะ
อืมไม่ค่อยดีไม่ค่อยมีที่จะต้องเจอเลยก็
อันนี้สวย ไม่ค่อยมี
นี่เรา
โอ้หลงเอ้ย
บางที
โอ้โห
เราว่าเราเว้นวันวันเว้นวันเราตัด
โหเสียหลงแล้ว
ไป
ลูกค้าได้อย่างเงี้ยทางร้านก็ดีใจเพราะว่าเอาปุ๋ยเอายามาให้ก็ไม่มีเสียเลย
ใช่
รอบนี้
มันต้องเอา
ไม่มีเสียเลย
นี่แหละ
เนี่ยตรงนี้ก็ว่าออกดอกดอแหล
เออเออเออ
หลงก็เสี่ยงสองดงเลย
เออเออ
สุดท้าย ปล้ำจนเกิด
เออ
ปุ๋ยนี้ดังเลย
ปุ๋ยเนี่ยใช่เลย
ปุ๋ยนี้เกิดเลยเกิดจากหลงใจลองอะ
อืม
ดังตอนนี้
ใช่ครับ
หมดแล้วที่ร้านจะสั่งมาใหม่
ตามมากี่ตันเนี่ยวันเนี้ย
รวมนี้2-3 ตันเลย
<laughs> โอ้โห
เพราะว่ามันใช้ทุกช่วงใช้ พวกไอ้ข่าตะไคร้แล้วก็
อ๋อ
เผือก ลงหัวไง เรื่องขยายฐาน โอ้โหหลงเลย ใส่ไปกี่ชุดทีกี่รอบนี่ ยาฮอร์โมนแพ้มา
โอ้ย
ตรงเนี้ย
เนี่ยไปดูฉีดผมก็ใส่
ตอบสนองเลยนะเห็นชัดเลยเนี่ยเขียวปุ๊บดำขึ้นเลย
สามสี่ เนี่ยดูใบ
ต่างเลยใบดำมันเลย
อืม
นี่ชุดฮอร์โมนเดี๋ยวจะเนี่ยไปให้ทุกท่านได้ดูครับชุดฮอร์โมน เป็นชุดที่เราใส่มาไอ้ผมดำๆละลายเดิมไหม
นี่เราลายเร็ว ตอนเนี้ย
ใส่ตรงนู้น
ฉีดช่วงเย็นฝนถ้า เย็นๆเรา
นี่ครับโอ้
มาน้ำปุ๊บเลย
สุดยอดครับสวยจัดครับเนี่ยไวเฮา 495นี่ดงสองครับปีนี้ฟันจริงๆเลยปีนี้ทำกระลำมา2
ดอกมันกำลังเกิดเนี่ยมันกำลังสวย
ปีปีนี้ยังหลงฟัน ราคาดีด้วย5 บาทไม่ขาย
5 บาทไม่ขายใคร
ขาย 15 20 บาท
อ่า โชคนะพี่มันเป็นโชคด้วย
โชคชะตาและพันธุ์มันตอบโจทย์ด้วย โอ้โห
ปีแรกเลยใช่ไหมที่มา
นี่ครับทุกท่านฮะ ตอบสนองเลยครับ
มาทำงานเดือนแรก
ไวเฮาส์495หน้าร้อนครับของบริษัทน้ำดารีฮะ สวยจัดเลยครับไม่มีเสียไม่มีใบบงใบไหม้เลยนะฮะ ปลูกต้นต้องลงที่โฆษณาครับ มีจำหน่ายแล้วที่ร้านตะอ้วนครับตัวแทนจำหน่ายในสาขาในจังหวัดราชบุรี มีที่ร้านตะอ้วนนะครับ บ้านผู้ขายกับ สาขา2ร้านตะเล็ก คือร้านน้องน้ำใสการเกษตรฮะ สาขาน้องน้ำใสครับลูกค้าที่อยู่เขาดินเขาทางก็ มาดูได้ครับสวยมากมีลูกค้าอีกคนที่อยู่ หนองจิกครับป้านวลที่เราจะไปถ่าย เดี๋ยวท่านได้ชมกันนะฮะ นี่สวยมากเลยครับ โอ้โหตอบโจทย์มั่นใจเลยครับหน้าร้อนฮะ ตอบโจทย์เลยครับ ไม่มีปัญหาเรื่องดอกสูงดอกเสียหน้าเน่าใบไหม้ สบายเลยแบบนี้แล้วราคาถูกกว่าพันธุ์อื่นเขานะ ถูกกว่าเยอะพันธุ์ โอ้โหนี่ฮะ ยืนพื้นเลยน้องหลง ใครสนใจติดต่อสายพันธุ์ก็ติดต่อได้ที่ร้านตะวันฮะสาขาบ้านผู้ขาย
ดึงไปเลย
แล้วก็สาขา2ร้านตะเล็กสาขาบ้านหนองน้ำใสครับ ตกที่ไหนไปที่นั่นครับผม